มาดูการหมักดินครับ ผมได้หมักดินไว้ นานแล้วครับหมักกับเศษหญ้า นี่ครับเศษหญ้าเศษฟาง มาดูกันว่าดินจะเป็นแบบไหน ดินที่เป็นก้อนๆแบบนี้ จะปลูกพืชได้ไหม สังเกตครับดินจะร่วนซุย แต่เราต้องหมักต่อนะครับ เรายังไม่ได้ใส่ ขี้วัว หรือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ผสมลงไปแต่ดินจะร่วน เพราะเราหมักกับหญ้าซึ่งยังสลายไม่หมด อันนี้แค่ประมาณสัก10 กว่าวัน ที่ร่วนเพราะว่าเราได้ใส่ จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงลงไปที่ทำจาก น้ำจุลินทรีย์หน่อกล้วย ดินก็จะร่วนซุย ดินจะแข็งๆเป็นก้อน ตอนสับตอนนั้นยังเป็นก้อนครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า เขาจะย่อยสลายบ้างแล้ว และทำให้เศษ หญ้า ย่อยสลายไปด้วย ผสมกับดิน ก็จะเป็นดินที่ว่าเหมาะ กับการแทรกซึมของรากที่เราจะปลูกต้นไม้ สังเกตครับเอามะละกอต้นนี้ที่ว่า ต้นเขาสูงแล้วครับแข่งกันสูงขึ้นมาเอง ก็เลยแยกมาปลูก ก็นึกว่าจะไม่รอดเพราะต้นเขาสูง กลัวจะล้มหัก ก็ปลูกไว้ หลายต้นครับ นี่ครับ มะละกอ ที่ต้นสูง เอามาปลูก ครั้งแรกเขาก็จะเอ็น แต่พอเขาตั้งตัวได้ก็จะ โตขึ้นและงาม นี่ปลูกไป ได้สักครึ่งเดือนแล้วครับ ปกติจะไม่เอามาปลูกถ้ามะละกอแข็งสูงในแปลงที่เรา หว่านเมล็ดทิ้งไว้แล้วก็ขึ้นมา ต้นจะไม่อวบ แต่พอปลูกไว้นานๆ จากดินที่เราปรุงไว้ด้วยพืชสด ก็จะได้ต้นมะละกอแบบนี้ครับเอามาปลูก 2-3 ต้น อันนี้ไม่ได้ขึ้นเองนะครับเอามาจากที่อื่น จากข้างบ้าน เขาขึ้นมาเยอะก็เลยแยกๆมา ทิ่มลงในดิน ก็โตได้เหมือนกัน ออกดอกแล้วครับ ก็จากที่เราเอาดิน สับมา พรวนไว้กับหญ้าเรื่อยๆ เราถางจากแปลงที่รกๆ เราก็ มาผสมดินไว้แล้วเอาไปใช้ได้ครับหรือจะ นำพืชมาปลูกเลยก็ได้ ก็จะได้แบบนี้ครับดินก็จะร่วนอันนี้ก็ เอามาถมเรื่อยๆถ้าใส่ มูลวัวบ้างก็จะดีนี่ครับเขาจะมีรูพุน จาก ไส้เดือนหรือ สิ่งต่างๆแมลง เขาจะมาเจาะครับ กิ้งกือเขาจะมาเจาะ ทำให้ดินร่วนซุยบางครั้งก็อาจจะมีปลวก ที่สำคัญคือจะมีจุลินทรีย์ ที่เราลดลาดไว้ ช่วยให้ดินเขาย่อยสลายไว จะหมักมาเป็นระยะครับ นำไปใช้ได้ตลอดนี่ครับสังเกตครับ หมักไว้เรื่อยๆ โดยเราไม่ต้องทำปุ๋ยหมักในกอง นี่ก็ลองเอากะเพรามาจิ้มดูครับ ก็เริ่มจะฟื้นแล้ว แยกมาจิ้มดู เริ่มจะฟื้น เริ่มจะแตกใบใหม่ เดี๋ยวต่อไปก็จะโตเองครับ เริ่มแตกใบใหม่แต่ยังไม่แข็งแรงมาก กะเพราไม่ควรแยกครับเพราะว่าเขาจะเศร้าแต่ผมแยกมา โดยไม่มีดินติดราก เพราะว่าดินแข็ง แต่ก็รอดครับ พร้อมกับมีผักบุ้งขึ้นด้วย ลองไหมครับสำหรับการปรุงดิน โดยวิธีนำเศษวัชพืชที่เราถาง เอามาไว้ชายสวน ต่อไปแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ พืชก็จะปลูกได้กลางกอง ปุ๋ยแบบนี้ โดยไม่เป็นไร เพราะผ่านไป 2-3 เดือน หรือ1 ปียิ่งดีครับ ดินจะร่วนซุยมาก เราต้องรดน้ำบ่อยๆนะครับรดน้ำทุกวัน เขาจะย่อยสลายไว